พื่อเปิดกิจกรรมวัฒนธรรมฝรั่งเศสค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
การดื่มแชมเปญนั้นเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของชาวฝรั่งเศส ซึ่งนิยมดื่มกันเพื่อแสดงความยินดีในโอกาสพิเศษต่างๆ ค่ะ แต่เนื่องจากวันนี้เราอยู่ในสถานที่ราชการ ดังนั้นเราจะใช้เป็นการดื่มน้ำผลไม้แทนค่ะ
เดี๋ยวเราจะนับ สาม สอง หนึ่งนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนพูดว่า À votre santé ค่ะ สาม สอง หนึ่ง À votre santé.
Voilà, c'est parti.
อย่างที่ได้กล่าวไปนะคะ ในวันนี้เนี่ยเราอยู่ในสถานที่ราชการค่ะ เราจึงใช้น้ำผลไม้แทนค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็ได้ใช้เป็นน้ำแอปเปิลใช่ไหมคะน้องแพรวา
ใช่ค่ะพี่ใบข้าว
ลำดับต่อไปค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการ ผู้บริหารและคณะครูทุกท่าน เชิญรับชมการแสดงที่ด้านล่างค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
แต่อีกอย่างหนึ่งที่เราลืมไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือความเป็นดินแดนแห่งเสรีภาพ เสมอภาคและก็ภราดรภาพของประเทศฝรั่งเศสค่ะ
อ๋อจริงด้วยนะคะอย่างในปีที่แล้วเนี่ยโครงการพัฒนาทักษะภาษาฝรั่งเศสการจัดการแสดงที่เกี่ยวกับการปฏิวัติฝรั่งเศสไป พี่คิดว่าหลายๆคนนะที่นี้เนี่ยน่าจะเคยได้ดูกันแล้วนะคะเนี่ย
ไหนมีใครได้ดูบ้างยกมือให้ดูหน่อยนะคะ
แต่ลองยกมือให้ดูสูงๆหน่อยได้ไหมคะ เห็นฝั่งนู้นอยู่
อุ้ย เนี่ยคิดว่ามีเอ๊ะแต่นอกจากนี้ปีที่แล้วเรายังมีการจัดงานเดินแบบแฟชั่นฝรั่งเศสด้วยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะแฟชั่นฝรั่งเศสเนี่ยก็ไม่แพ้ใครเลยชมโชว์ของพวกเราจากศิลป์ฝรั่งเศสกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วขอเสียง